เปิดไฟล์ขึ้นมาไปที่ Append เลือก eyeball ที่เราโหลดมา ไปที่หัวข้อ Collection นี้ก็ไปเลือก Collection แรก มาเต็มไปหมดเลย ทีนี้ไปดู Material View Mode ไปที่หัวข้อ Property เลือก Screen Space Reflect ติ๊กนี้ และ ต่อไป ในลูกตาพวกนี้เล่นอะไรได้บ้าง แบ่งหน้าต่างออกมาอีกสักอัน เปลี่ยนเป็น shader เนาะ แล้วก็มาที่หัวข้อ ไม่สิจิ้มลูกตาไปลูก ในส่วนของตัว shader จะมีให้ปรับ ก็จะมีการเปิดปิดการใช้ texture ถ้าเรากด use base color ก็จะเป็นการไม่ใช้ texture ของที่เราเอามาให้ texture ที่เอามาคือหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้โหลดมาจาก YouTube เอ้ยไม่ใช่ โหลดมาจาก Google ทั่วไป หาโหลดได้ ถ้าเปิดใช้ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ส่วนอันด้านล่างจะเป็นเปิดใช้ไอ้ตาขาวด้านหลัง ก็จะมีปรับสีตาได้ ปรับ emission เพิ่มความสว่างแบบตาพวกสัตว์กลางคืนเรืองแสง เปิดบูม เรืองแสงแล้ว แบบพิมพ์ไปเลยห้าสิบจะหนักจะเต็ม ก็จะมีตรงนี้เป็น ไล่ gradient กดชิปค้างไว้แล้วก็ เลื่อน หรือถ้าไอตัว texture ที่เอามาเปิดใช้ก็จะเป็นใช้นี้ได้เลย เดี๋ยวขอเพิ่มอีกหน้าต่าง วิธีการปรับให้มันตรงกับ ยู วี ถ้าเรามี ยู วี อื่นที่ไม่ตรงเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่น ผมจะ ไปเอา texture อื่นมา อ่ะ อย่างอันนี้ตาสีฟ้า กดที่ตัว eye แล้วกด select นี่มันจะ เลือกเฉพาะตาด้านใน เราก็สเกลมัน ให้มันตรง อืม แล้วอย่างนี้เราปิดอันนี้ก่อน ปรับเป็นหนึ่ง เปิดใช้ texture นี่เป็นตาสีนี้แล้ว ถ้าอยากให้เป็นตาการ์ตูน ตาการ์ตูนมันตาขาวมันเนาะเราก็แค่เปลี่ยนสี ขาว นี่ตาการ์ตูน ส่วนเรื่อง reflect มันจะอยู่ในตัวของ transparent ก็ปรับเนี่ย roughness โอเค เรื่อง texture และ ยู วี จบไป ต่อไปเป็นเรื่อง shape ของ Blenshape ที่ผมทำมา มันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แล้วมั้ง ก็จะมีทำเป็นตาแมว โอ้ reflect มันเยอะเกิน อ่า นี่ก็ได้ นี่ตาแบบ The Witcher ก็ใช้คู่กันลองปรับเล่นคู่กันได้ นี่เล็กๆ ตัว vertical กับ horizon นี่จะเป็นเต็ม สองจุดเจ็ด เพราะว่ามันจะใช้คู่กับถ้าเอาตาใหญ่สุด อ่า ตาใหญ่สุดประมาณนี้แล้วกัน แล้วเอา horizon มันจะเล็กพอดีกันได้ ปรับเกิน ส่วนตัว เอ่อ scale size inside ก็คือตัวตาดำด้านใน เป็นศูนย์ก่อน มันก็จะมีเต็มหนึ่ง แล้วก็มาถึง เอ่อ ลบหนึ่ง ตรงกลางนะ ค่าเดิมก็คือศูนย์ ต่อไปเป็นสเกล อ่า ตรงนี้อันด้านนอก นี้ได้ แล้วก็มี vertical เขียนถูกเขียนผิด แล้วก็ horizon ผสมกันดู ลองเล่นดู อันนี้ที่กดกดเปลี่ยนเปลี่ยน จบ